สวัสดีครับผม noisech คลิปวิดีโอในวันนี้เป็นคลิปสาระอีกแล้ว นั่นคือแนะนำตัวละครสำหรับผู้เล่นใหม่เบื้องต้น จริงๆ เมื่อก่อนผมคิดว่าปัญหาเนี้ยมันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ เพราะทุกคนคงมีเงินแดงหรือว่า Legend Token ซื้อได้ครบทุกตัวอยู่แล้วในอนาคต แต่ไม่ใช่เลย ทุกวันนี้เพื่อนๆที่เล่นใหม่ บางครั้งอยากจะได้ตัวละครที่เหมาะกับสไตล์การเล่นของตัวเอง ตั้งแต่ตัวแรกที่ได้ซื้อ มันจะทำให้ผมก่อเกิดไอเดียนี้ขึ้นครับ จริงๆ ก็มีทางแชทสอบถามมาเยอะด้วย ไหนๆก็ไหนๆแล้วทำซะเลยแล้วกัน <laughs> ผมจะไล่ตามซีซั่นเลยนะครับ ตั้งแต่ Legend ตอนซีซั่น0จนถึงซีซั่น9หรือซีซั่น Legacy เนี่ยแหละ แต่ผมจะขอแบ่งเป็น2 part part นี้จะมี Legend ถึง Revenant ส่วน part ที่ 2 ก็จะต่อจาก Revenant เลย อันนี้เนี่ยคือผมมาจากโลกอนาคตนะ จริงๆ ผมเขียนสคริปต์ไปได้ครึ่งทางแล้ว และรู้สึกว่ามันยาวมาก ก็เลยจะมาจับแบ่งครึ่งเลยแล้วกัน ตามนี้นะครับทุกคน และผมขออนุญาตบอกเอาไว้ตรงนี้ล่วงหน้าเลยนะครับ บางตัวละครผมอาจจะไม่ค่อยได้เล่น Legend Pool ของผมมันไม่ค่อยกว้าง ดังนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนอยากเสริมเนื้อหา Main Legend ของตัวเองที่เล่นประจำก็เสริมเข้ามาได้เลย เพื่อประกอบการตัดสินใจให้กับผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาด้วย ผมจะพูดถึงความสามารถของตัวละครก็คือสกิลทั้งหมดของเขา แนวทางการเล่น ข้อดีข้อเสีย และสรุปให้ฟังคร่าวๆในแต่ละตัวครับ โอเค ไม่รอช้า เราไปเริ่มที่ตัวมีมอย่าง mirage กันครับ mirage เป็น Legend ที่จัดอยู่ในหมวดคนหยิบเล่นอันดับที่ 11 จาก 17 ถือว่าค่อนไปทางน้อยครับ 3.2% เท่านั้นเอง แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นสำคัญ สกิล tactical ของเขาจะสร้างโฮโลแกรมออกมา หรือที่เราเรียกกันว่า decoy เจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะมีเลือดอยู่ที่ 45 หน่วย เมื่อตายจะระบุตำแหน่งของคนที่ยิง พร้อมกับระยะทาง ก็คือไอคอนจะขึ้นตรงคนที่ยิงเลย decoy นี้สามารถควบคุมได้ผ่านการกด H เมื่อกดจะทำให้มันเคลื่อนที่เหมือนตัวจริงของเราเลย ซึ่งมันสามารถอยู่ได้นานถึง 60 วินาที โดยที่ cooldown อยู่ที่ 15 วินาที แต่ไม่ใช่หัวหมอปล่อยได้เรื่อยๆนะครับ ถ้าเรากดปล่อยแล้ว decoy เรายังอยู่เนี่ย มันจะลบตัวเก่าทิ้ง แล้วก็เอาตัวใหม่ออกมา Passive เมื่อเราล้มเราจะหายตัวเป็นระยะเวลา 5 วินาที พร้อมกับปล่อย decoy ล่อเอาไว้ตรงจุดที่ล้ม และความสามารถในการชุบแบบล่องหน ไม่ว่าจะชุบแบบเพื่อนล้ม หรือชุบตัวเอง ชุบที่แท่น respawn มันจะหายตัวตลอด แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนเข้าใกล้เกินกว่า 5 เมตร จะทำให้ตัวเราเนี่ยถูกเห็นลางๆ Ultimate เมื่อใช้งาน mirage จะล่องหนเป็นระยะเวลา 1 วินาที หลังจากนั้นจะปรากฏโฮโลแกรมจำนวน 5 ตัว และทุกตัวจะเคลื่อนที่ตามเราทั้งหมด โดยไม่ต้องกด H ร่างโฮโลแกรมเลือด 45 หน่วยเช่นเดียวกัน และ cooldown จะอยู่ที่ 60 วินาที ตัวละครตัวนี้เหมาะสำหรับสายปั่นและช่วยเหลือในเวลาเดียวกัน ด้วยสกิล Tactical และ Ultimate จะเรียก decoy ออกมาเพื่อหลอกล่อคู่ต่อสู้ นั่นทำให้คู่ต่อสู้บางทีเกิดการสับสน และการทำแบบนี้เนี่ยอาจจะทำให้เรารอดจากการไล่ล่าของศัตรูก็ได้ แค่อาจจะเท่านั้น เพราะจุดบอดตัวละครตัวนี้เยอะมาก decoy ที่ดูเหมือนจะสมจริง แต่พอเล่นไปนานๆ ก็จะสังเกตได้ว่าตัวไหน decoy ตัวไหนไม่ decoy โดยรวมผมมองว่าถ้าเล่นขำๆเล่นปั่นๆในโหมดธรรมดาโหมด arena ผมมองว่าใช้ได้อยู่ครับใครอยากได้เสียงหัวเราะความกวนประสาทซื้อมาลองเล่นได้เลยอ่ะจุดด้อยอีกจุดหนึ่งที่โดนบ่อยมาก Mirage เนี่ย ulti ของเขาจะเป็นการหายตัวสักแป๊บหนึ่งแล้วทำการสร้างร่างเงาออกมาจริงๆมันก็ดีครับแต่ในจังหวะที่มันหายตัวเนี่ยมันจะมีแสงสีฟ้าซึ่งมันมาจากชุดของเขาตอนใช้ skill ถ้าเรากดแบบโจ่งแจ้งและศัตรูเนี่ยเห็นตัวเราผมมองว่าไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆเพราะมันจะทำให้เราเนี่ยถูกยิงตัวจริงทันทีเว้นแต่ว่าเขาจะมองไม่ออกนะ ตัวถัดไป caustic เรียกว่าอยู่คู่บุญคู่เกมมานานมากๆท่าที่ข้อของเขาคือการวางถัง trap หรือถังพิษนั่นเองเก็บได้มากสูงสุดคือ3ถังและวางพร้อมกันได้สูงสุดคือ6ถัง damage เริ่มต้นอยู่ที่5หน่วย cooldown ถังถังละ25วินาที passive สามารถมองเห็นผ่านควันพิษของตัวเองได้และจะไม่ได้รับ damage จากพิษของตัวเอง ultimate เมื่อใช้งานจะเป็นการโยนระเบิดพิษออกไปสร้าง damage อยู่ที่5หน่วยเช่นเดียวกับถังแก๊สเลยครับซึ่งการวางถังพร้อมกัน2ถังหรือทำอะไรก็แล้วแต่จะนับ damage แค่1เท่านั้นยกตัวอย่างเช่นวาง2ถังก็5แล้วก็1 5แล้วก็1แต่ถ้าเกิดวางถังแก๊ส3อันก็5 1 1 5 1 1รวมถึงถ้าเกิดกด ulti ด้วยก็จะเป็น5 1 1 1 1ประมาณนี้ก็คือมันจะนับ damage 5ก่อนแล้วจากนั้นก็คือ dot ทีละ1ก็มันโดน nerf นะใน patch ที่ผ่านมาก็ทำให้คนเนี่ยบ่นกันมาก <laughs> แต่ที่สำคัญ Fortify ตัวละครตัวนี้จะลด damage ที่ได้รับลง 15 หน่วย และไม่ติด slow หรือชะงักเมื่อถูกยิง อันเนี้ยผมบอกเลยว่าแม่งโคตรโกง ตัวละครตัวแก๊สส่วนใหญ่จะเหมาะสำหรับสายแคมป์สายเล่นวงสุดท้าย ที่สำคัญคือต้องมีเพื่อนทำไมถึงต้องมีเพื่อน ลองนึกสภาพดูว่าถ้าเราไม่ได้เล่นกับเพื่อน แล้วเราเลือกแคมป์บ้านจุดนี้ แต่อีก2คนในทีมไม่ยอมมาอยู่กับเรา การแคมป์ตรงนั้นเท่ากับศูนย์เปล่า อย่างที่บอกครับ ตัวละครตัวนี้อยู่มานานมากๆแล้วทำให้ถูกจับทางได้บ่อยครั้ง การวาง trap จะโดนแค่ฉาบฉวยเท่านั้น น้อยครั้งจะถูกลมควันจนตาย หรือแม้แต่เมื่อเรารู้ว่าทีมศัตรูเนี่ยมี Caustic เราจะไปเล่นบ้านนั้นปะ จะเข้าไปโดนควันไหมคำตอบคือไม่ เราจะ kite มันไปเรื่อยๆจนกว่าถังมันจะหมด แล้วก็ค่อยเข้าชาร์จคำว่า kite ของผมก็คือแบบทำให้ถังมันระเบิดไปเรื่อยๆอารมณ์เหมือนแกล้งเจ้าตัว Caustic ไปเรื่อยๆ แล้วพอมันระเบิดหมดความสามารถมันก็หมดแล้ว ที่สำคัญณตอนนี้ซีซั่น9ของ Genesis เนี่ยไม่มีการ buff หรือ nerf อะไรเลยสำหรับ Caustic damage ที่เบาหวิว รวมถึงการโดนแก้ทางที่โคตรจะง่าย Caustic เนี่ยเก่งมากถ้าได้ตำแหน่งตรงนั้นก่อน พูดยังไงดี สมัยนี้ถ้าเราเห็นมันโยนถังต่อหน้าเราเนี่ยแล้วถังมันยังไม่พอง เรายิงส่วนไหนก็ได้มันจะระเบิดทันที แต่ถ้ามันวางจนพองเต็มที่แล้ว ก็ต้องยิงที่ฐานของมันเหมือนเดิม นั่นคือสิ่งที่ผมจะสื่อ Caustic เนี่ยต้องใช้เวลาสร้างบ้าน สร้างปราการหลักของตัวเอง และที่ผมบอกว่าวงสุดท้ายทำไมถึงดี ด้วย ultimate ของมันไม่สามารถมีใครต่อต้านมันได้ มันพอๆกับระเบิดจิบบี้เลยครับ พอวงสุดท้ายไม่มีอะไรบังหัว ไม่มีอะไรให้แอบ ก็โดนพิษไปตามๆกัน แล้วยิ่งติด slow พร้อมกับเราเนี่ยสามารถมองเห็นศัตรูในควันพิษได้ ผมบอกเลยว่าโคตรแจ่ม แต่กว่าจะถึงวงสุดท้ายเซิร์ฟสิงคโปร์ไม่ใช่สไตล์นั้นซะด้วยสิ ยิ่งในผับเกมนะ โอ้โหไม่ต้องพูดถึง โดยภาพรวมผมมองว่าถ้าเล่นสายแคมป์และเน้นเล่นวงสุดท้าย ตัวนี้เป็นตัวที่ดีในระดับหนึ่ง ไม่ถึงกับแย่และก็ไม่ดีจนสุด กลางๆค่อนไปทางดีครับ ถัดไป Octane เป็นตัวละครที่ตอนนี้คนเล่นเยอะที่สุดในเกมแล้ว เป็นอันดับที่ 1 เลยอยู่ที่ 16.3% ก็ไม่แปลกใจครับสำหรับสายความเร็ว เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่เกิดมาเพื่อ Apex Legends เลยก็ว่าได้ เกม Apex Legends เป็นเกมที่เร็ว ดังนั้นการมีตัวละครเร็วๆ เป็นเรื่องที่ดี และตัวที่โคตรจะเร็วที่สุดนั่นก็คือ Octane skill Tactical ของเขาจะทำให้เขาเนี่ยเดินเร็วขึ้น 30% และวิ่งเร็วขึ้น 40% เป็นระยะเวลา 6 วินาที เสียเลือดครั้งละ 20 ในการใช้งาน และ cooldown เพียงแค่ 1 วินาทีเท่านั้น การใช้งานเมื่อเลือดไม่ถึง 20 จะไม่ตาย แต่เลือดจะเหลือเพียงแค่ 1 ที่สำคัญเมื่อกดใช้งานจะลบสถานะที่เกี่ยวข้องกับการหนืดหรือหน่วงของความเร็วของเราทั้งหมด ของโคตรดี Passive regen เลือดวิละ 1 หน่วย 100 วิก็ 100 หน่วยพอดี Ultimate เมื่อใช้งานจะเป็นการวาง jump pad ลงไป ซึ่งเมื่อไปสัมผัสกับตัว jump pad จะทำให้ลอยขึ้นกลางอากาศ ส่วนใหญ่จะใส่ทิศทางไปทางด้านหน้า และ jump pad สามารถกระโดดได้ถึง 2 ครั้ง cooldown 1 นาทีครึ่ง สไตล์การเล่นของ Octane เหมาะสำหรับคนชอบเปิดก่อนได้เปรียบ Third Party รวมถึงหนีด้วย เรียกได้ว่าครบเครื่องจริงๆสำหรับตัวละครเพียงตัวเดียว แต่อย่าเพิ่งดีใจไปครับ มันมีข้อเสียอยู่แล้วแหละ ข้อดีก่อนละกัน อย่างที่บอกไปข้างต้น ข้อดีของมันคือเร็ว เร็ว และเร็ว ซึ่งข้อดีเพียงอย่างเดียวนี้ก็ทำให้เป็นที่ชื่นชอบของใครหลาย ๆ คนแล้ว มันสามารถวิ่งเข้าไปจบงานศัตรูที่กำลังบวกกันนัวๆอยู่ได้ เรียกว่าไงดี มันสามารถจู่โจมโดยที่ศัตรูเนี่ยไม่ทันตั้งตัวได้ดีมาก เพราะมันเร็วก็คือ third party นั่นแหละในอีกมุมหนึ่ง ไม่ว่าจะด้วย skill ไหนก็ตาม หัวใจสำคัญของมันก็คือเล่นเกมเร็ว เล่นเกมโถม เน้นเข้าไว ออกไว แต่มันก็มีความเสี่ยงของมันเหมือนกันก็คือ การใช้งานแต่ละ skill มีความเสี่ยงทั้งหมด skill Tactical แน่นอน การเสียเลือด 20 หน่วย มันเทียบเท่ากับกระสุนจำนวน 2 นัด โดยประมาณสำหรับปืนกลนะ 2 นัดนี้เป็นอะไรที่สำคัญมากๆ ถ้าเลือดเราต่ำแล้วโดนยิง โอกาสตายก็จะสูงขึ้นไปอีก แล้วยิ่งการใช้ jump pad กรณีที่เราใช้เนี่ยแล้วเราเข้าไปหาศัตรูแล้วบังเอิญศัตรูมองเราพอดี โอกาสตายสูงมาก เพราะมันเหมือนว่าเราอ่ะจะลอยมาเป็นรุ้งเส้นรุ้งอ่ะแล้วเส้นรุ้งมันยิงง่ายมาก เช่นเดียวกับตอนนี้ครับ โอกาสตายสูงเช่นกัน นี่คือข้อเสียของมัน โดยภาพรวมผมมองว่าเป็นตัวละคร S tier ในปัจจุบันเลยครับ แล้วยิ่งกับเซิร์ฟเวอร์ของเราคือแจ่มแมวมาก เกมเร็ว เกมโถม เกมแจม Octane ครบเครื่องทุกอย่างที่ต้องมีในเกมจริงๆ ใครที่ยังไม่เคยลองเล่น ผมเชียร์อีกเสียงครับ ถ้าไม่รู้จะซื้ออะไรนะ Octane เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ผมมองว่าเหมาะมากๆ ตัวถัดไป Wattson เป็นตัวละครที่คนเล่นน้อยแต่ win rate เยอะ แปลกใช่ไหมล่ะ skill Tactical ของน้องจะเป็นการสร้างเสาขึ้นมา 1 ต้น เมื่อใช้งาน 1 ครั้ง เก็บได้มากสูงสุดคือ 4 เสา และสามารถวางได้สูงสุดถึง 12 เสา cooldown อยู่ที่ 30 วิต่อ 1 เสา เสาแต่ละต้นสามารถวางห่างได้สูงสุดกันถึง 20 เมตร ในกรณีที่เชื่อมต่อกัน damage ที่ศัตรูได้รับขณะเดินผ่านคือ 15 หน่วย พร้อมกับโดนหนืดเหมือนกับ Arc Star ใน patch เก่าๆ เลือดของเสาคือ 25 หน่วย passive ของ Wattson เมื่อ Wattson ใช้งานที่รี ulti จะทำให้ ulti เต็มทันที สามารถเก็บที่รี ulti ได้เพิ่มอีก 1 ชิ้น เมื่อเทียบกับ legend ตัวอื่นๆ และเมื่อไม่ได้รับ damage เกิน 6 วินาที ในกรณีที่เกราะไม่เต็ม จะทำการ recharge อัตโนมัติ 1 วินาทีคือ 0.5 หน่วย ultimate ของน้อง Wattson คือการป้องกันทุกอย่างที่เป็นการโจมตีจาก skill ที่เป็น projectile และระเบิด เช่น Grenade Arc Star Thermite ultimate จิบบี้ Bangalore Caustic Horizon คร่าวๆ ประมาณนี้ครับ ultimate จะสามารถวางได้พร้อมกันสูงสุดถึง 3 เครื่อง cooldown 3 นาที และอยู่ได้นานถึง 90 วินาที พร้อมกับ regen เกราะ 2 หน่วยต่อวินาที และในกรณีที่ Wattson อยู่ใกล้เครื่องนี้ จะทำให้ skill Tactical ของเขา cooldown เร็วขึ้นจาก 30 วินาทีเป็น 3 วินาที สไตล์การเล่นของน้องแทบจะไม่ต่างจาก Caustic เลยครับ นั่นคือสายแคมป์แต่น้องจะครบเครื่องกว่าตรงที่เรื่องของการป้องกัน เรียกได้ว่าตัวจริงยืนหนึ่งเรื่องของการป้องกันแบบแคมป์บ้าสุดๆ ใครสายแคมป์ต้องโดนตัวนี้เลยครับ น้องจะเน้นตั้งรับและสวนกลับซะมากกว่าที่จะไปรุกกับเขา ด้วย skill Tactical ของน้อง การใช้งานเสาควรวางเป็นแบบ 3 มากกว่า 2 แต่ก็แล้วแต่คนถนัดเช่นกันครับ ให้มองว่าถ้าเราใช้ 2 เสาจะได้แค่ไฟฟ้า 1 เส้น แต่ถ้าเราใช้ 3 เสาเราจะได้ 3 เส้น ยังไงก็คุ้มกว่าแน่นอน แต่ก็อย่างที่บอกครับ แล้วแต่ความถนัดและที่สำคัญตามสถานการณ์เฉพาะหน้าด้วย ส่วนข้อเสียของน้องคือน้องแพ้ระเบิดกับคริปโตครับ พูดถึงคริปโตก่อน ไอ้เจ้านี่เนี่ยมันมีหน้าที่ทำลายกับดัก หรือของเล่นทุกอย่างในเกมนี้อยู่แล้ว ultimate ของมันนั่นแหละ ถ้าเจอแล้วมันใช้งาน ultimate นะ ความสามารถของเราเนี่ยจะเป็นศูนย์ทันที รวมถึง ultimate ของน้องด้วย ส่วนระเบิดแน่นอนว่า ultimate ของน้องสามารถกันระเบิดได้ แต่มันไม่สามารถที่จะวางให้ครอบคลุมตัวบ้านและเสาของเราทั้งหมด นี่คือข้อเสียเปรียบของน้อง โดยภาพรวมผมยกให้น้องเป็นนักแคมป์โนหนึ่งเลยนะ ถ้าไม่เจอตัวแก้ทางอย่างคริปโต <laughs> สไตล์การเล่นของน้องคือการตั้งรับและสวนกลับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ศัตรูโดนไฟฟ้าช็อตจาก skill ของเรา เมื่อนั้นคือช่วงที่เราได้เปรียบมากที่สุด การเคลื่อนไหวของศัตรูจะช้าลงรวมถึงการหันเมาส์ด้วย ถ้ายืนดีๆผมมองว่าแจ่มมากๆเลย แล้วก็อันนี้เป็นคลิปที่ผมเจอมา คือมันเป็นทำนองว่าเขาวางเสาอะดักเอาไว้แล้ว แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวเรารวมถึงเพื่อนร่วมทีมด้วยนะ เดินผ่านไฟฟ้าที่ขึงมันจะหาย ก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันได้นะครับ ตัวถัดไปคริปโตหนุ่มแฮกเกอร์บอกได้เลยว่าก่อนที่ตัวนี้จะเข้ามานั่นก็คือตอนซีซั่น2นะ meta ที่โคตรจะฮิตเลยนั่นก็คือการแคมป์ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ต้องเจอwattson เพราะมันไม่มีใครทำอะไรได้แล้วจริงๆแต่แล้วโชคชะตาก็เล่นตลกครับไม่ใช่เพลงนะ <laughs> เพราะหนุ่มแฮกเกอร์คนนี้สามารถทำลายทุกอย่างที่เป็นกับดักได้โอ้พระเจ้าจบเห่สำหรับสายแคมป์ครับ skill tactical ของเจ้าหนุ่มคนนี้คือการเรียกโดรนออกมาให้นึกซะว่าตาของเราเนี่ยถูกย้ายไปที่โดรนโดรนสามารถไปได้ทุกที่ซึ่งสามารถห่างจากตัวคริปโตได้ถึง200 เมตรโดยประมาณ แต่ถ้าหัวหมอปล่อยโดรนทิ้งไว้แล้วเกิน200 เมตรในระยะประมาณ240โดรนเนี่ยจะเก็บอัตโนมัติทันทีโดรนมีเลือดอยู่60โดรนสามารถเก็บ banner เพื่อนได้สามารถชุบได้และสามารถเปิด supply bin ได้ ping ศัตรูได้เรียกได้ว่ามันเหมือนเป็นเราอีกคนนึงเลยจริงๆแต่แค่มันยิงเก็บของทิ้งของไม่ได้แค่นั้นเองและเมื่ออยู่ในมุมมองของโดรนจะ reload กระสุนให้อัตโนมัตินึกถึงความสามารถของแม็กทองเอาไว้ครับและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งป้ายแชมเปี้ยนเมื่อเราเอาโดรนมองจะสามารถระบุได้ว่าในบริเวณที่เรายืนอยู่รอบๆ200 เมตรมีศัตรูอยู่ไหมขอย้ำว่าเป็นตำแหน่งที่เรายืนไม่ใช่ตำแหน่งของโดรนและ skill passive ของโดรนคือทั้งตัวคริปโตและเพื่อนร่วมทีมจะรู้เห็นในสิ่งที่โดรนเห็นในระยะ30 เมตรว่าโดรนเห็นอะไรบ้างให้นึกสภาพว่าเหมือน Bloodhound scan ครับ ultimate เมื่อใช้งานจะชาร์จพลังงาน 3 วินาที สร้างความเสียหายใส่เกราะของศัตรู 50 หน่วยในระยะ 30 เมตร พร้อมกับ slow ศัตรูและทำลายกับดักทั้งหมด cooldown 3 นาที อีกความสามารถหนึ่งคือ Recon เป็นการสแกนวงตามจุดต่างๆใน map มันจะมีเหมือนเครื่องสัญญาณ ตัวคริปโตเป็นหนึ่งในตัว Recon สามารถไปกดใช้งานเพื่อระบุวงต่อไปได้ สไตล์การเล่นของคริปโต ผมมองว่าเป็นหน่วยหาข้อมูลโดยเฉพาะ และเป็นแนวป่วนคู่ต่อสู้พอสมควร เขาสามารถหาข้อมูลได้จากโดรน โดยที่ตัวของเขาสามารถอยู่ในที่ปลอดภัยได้ ที่สำคัญก็คือระยะกว้างถึง 200 เมตรเลยทีเดียว การหาข่าวได้ไกลขนาดนั้นทำให้การเล่นของทีมเนี่ยง่ายขึ้น ป้องกันการโดนงูฉก หรือว่าโดนโหมได้ในบางครั้ง ตัวละครตัวนี้เหมาะสำหรับการเล่นกับเพื่อน มันไม่สามารถชงเองกินเองได้ เป็นตัวละครที่ชงให้เพื่อนซะมากกว่า ด้วยความสามารถทั้งหมด โดยเฉพาะ ultimate ของเขา การลดเกราะ 50 หน่วย และ slow คู่ต่อสู้ นี่คือจุดที่ทำให้เพื่อนร่วมทีมของเราได้เปรียบมากๆ แต่ก็อย่าลืมว่าตอนกด ultimate มันทำให้เพื่อนติด slow ด้วยนะ ตรงนี้คือต้องระวัง ส่วนข้อเสียของมันก็คือมักจะตามเพื่อนไม่ทัน การที่เราต้องทำหลาย ๆ อย่างพร้อมกันก็คือบังคับคนด้วยบังคับโดรนด้วย บางทีเนี่ยมันไม่ทันเพื่อน ต้องใช้โดรนไปกด ulti จากนั้นก็เอาตัวเองเข้าไปใน fight เพื่อช่วยเพื่อน บางทีมันไม่ทัน และทำให้เกิด 2 ต่อ 3 บ่อยครั้ง แต่ก็ใช่ว่ามันจะแก้ไม่ได้ ผู้เล่นส่วนใหญ่ใช้วิธีการลดระยะทางให้กับคริปโต เช่น ultimate ของ Wraith ultimate ของ Pathfinder ultimate ของ Octane ทำนองนี้ครับ โดยภาพรวมผมมองว่าตัวละครตัวนี้จำเป็นต้องมีเพื่อนที่รู้ใจ จะทำให้ดึงประสิทธิภาพออกมาได้อย่างสูงสุด เช่นเดียวกับตัวละครอย่าง Caustic และ Wattson ที่ต้องใช้การ call out คุยกับเพื่อนเป็นหลัก ถ้าเล่นคนเดียวผมยังไม่แนะนำให้ซื้อครับ แต่ถ้ามีทีมเล่นกับเพื่อนไปลง rank อันนี้คือเห็นด้วยเลย ตัวสุดท้ายของวิดีโอนี้ Revenant Legend ที่จู่ๆก็ฮิตขึ้นมา ก็แง่สิครับ ได้ rework skill กับ Heirloom ประจำตัวมา ไม่ฮิตได้ไงล่ะ เรียกได้ว่าเฮลั่นกันเลยทีเดียวสำหรับคนที่เป็น main นะ <laughs> skill Tactical เมื่อใช้งานจะเป็นการโยนลูกแก้วใบ ซึ่งขอบอกเลยว่าแสบตาสุดๆ skill นี้จะสร้างความเสียหายอยู่ที่ 10 หน่วย อยู่นานถึง 15 วินาที และ cooldown 25 วินาที การใบ้ของมันนั้นคือใบ้ทุกอย่าง ทุกอย่างจริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็น skill อะไรก็แล้วแต่ Tactical Ultimate รวมถึง Passive ยกตัวอย่างเช่น ถ้า Octane กับ Wattson ติดสถานะใบ้ จะไม่มีการรีเลือดและรีเกราะของตัวเอง ขณะที่Pathfinder กำลังใช้งาน Grapple หรือ Tactical ของเขาอยู่ ถ้าโดนใบ้ก็zipline ขาดทันทีก็คือไอตัว Grapple อะมันร่วง Wraith ในขณะที่อยู่ในท่าร่ายนารูโตะ ถ้าโดนก็ถูกยกเลิกเช่นกัน คร่าวๆประมาณนี้ครับ Passive เรียกว่าสุดแสนจะว้าวเลย การเคลื่อนที่โดยการนั่งจะมีความเร็วมากกว่า Legend ตัวอื่นๆ และที่สำคัญสามารถปีนตึกได้ถึง 5 ชั้นเลยทีเดียว 5 ชั้นในที่นี้ผมยึดตรงตึก Cap เป็นหลักนะ ตามวิดีโอเลย เรียกว่า rework skill มาให้สมกับการปีนได้สูงจริงๆ Ultimate เมื่อใช้งานจะเรียกโทเทมขึ้นมา เมื่อกดใช้งานที่ตัวโทเทมจะทำการเปลี่ยนให้อยู่ในร่างของ Shadow Form ในร่างของ Shadow Form นี้จะมีระยะเวลาอยู่ได้แค่ 25 วินาทีเท่านั้น เมื่อได้รับความเสียหายจะเข้าไปที่เลือดทันที และเมื่อเลือดหมดจะส่งกลับไปยังโทเทม โดยได้รับเลือดคืน 50 หน่วย ที่สำคัญเมื่ออยู่ในร่างนี้จะไม่สามารถกดไอเทมฟื้นฟูได้ ไม่ว่าจะเป็นเลือดหรือเกราะกดไม่ได้ทั้งนั้น โทเทมนี้จะสามารถใช้งานได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น แนวทางการเล่นของ Revenant ผมมองว่าเป็นคนที่เข้าเป็นคนที่ 2 หรือจริงๆ อาจจะเป็นตัวเปิดก็ได้แหละ แต่ถ้าตัวเปิดเราจะกะจังหวะในการปา skill ใบ้ยาก เรานึกสภาพดูว่าถ้าเพื่อนเปิดให้ แล้วเราใช้เวลาเล็ง skill นิดหน่อย โอกาสที่จะใบ้โดนศัตรูเนี่ยสูงกว่าแน่ๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่สไตล์การเล่น จริงๆ ผมมองว่ามันป่วนที่ความสามารถของมันล้วนๆเลย ใบ้เนี่ยสำคัญ ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือการลด vision ของศัตรูเมื่อไหร่ก็ตามที่โดนมันจะแสบตา และที่สำคัญคือเอฟเฟกต์มันตระการตามาก FPS drop แน่นอน มันจะบดบังวิสัยทัศน์ของศัตรู และบางทีอาจจะรวมถึงตัวเราด้วย <laughs> ส่วนการใช้งาน Ultimate จะดีมากถ้ามีตัวร่นระยะทางอย่าง Path Wraith Octane เพราะว่าการวางโทเทมหรือ Ultimate ของเราควรจะวางให้มิดชิด เพราะมันถูกยิงแตกได้ พอวางเสร็จปุ๊บ ถ้ามีเพื่อนเราเป็น Octane ก็แค่ใช้ jump pad ไปยิงศัตรู ยังไงก็คุ้มกว่าเห็นๆครับ เป็นตัวละครที่ได้เปรียบมากๆ และผู้เล่นส่วนใหญ่ใน rank ที่ผมเห็นนะ เขาจะใช้ combo Revenant Octane Crypto ก็คือกดร่างผี Crypto ระเบิดเกราะ แล้วก็กระโดดไปโถมมัน พอร่างผีหมดเราก็กระโดดไปใส่มันใหม่ ให้อารมณ์เหมือนกับว่าเรามีเลือดเพิ่มขึ้นมาอีก 50 หน่วย ยังไงก็โกงครับ ได้เปรียบสุดๆ แต่มันอาศัยในเรื่องของทีมเวิร์กนั่นแหละ ส่วนข้อเสียของ Revenant ผมยังมองไม่ค่อยออกเลย เนื่องจากมันปรับให้ hitbox เล็กลงด้วย มีการ rework อะไรหลาย ๆ อย่างใน patch Genesis นี้ อีกทั้งตอนที่มันถูก buff มาก็คือ patch นี้เนี่ยแหละ Genesis ทำให้ผู้เล่นเนี่ยเล่นมันมากถึง 22%เลยทีเดียว ตีเลขกลม ๆ ก็คือ 6%จาก Legend ทั้งหมด คิดเป็นอันดับ 7 แต่ถ้านับเฉพาะตัวที่ต้องซื้อ คิดเป็นอันดับ 3 ครับ แต่ถ้าจะให้ว่ากันตรงๆก็คือ cooldown skill นะ ข้อเสียของมัน เพราะว่ามันใช้เวลาถึง 3 นาทีเลย เกมเกมหนึ่งถ้าเฉลี่ยก็ประมาณ 15 นาที เท่ากับว่าเราสามารถใช้งานได้แค่ 2-3 ครั้งเท่านั้นต่อเกม คงไม่มีใครแบบ ulti พร้อมปุ๊บแล้วก็ใช้ปั๊บหรอกนะ มันต้องเจอศัตรูด้วย ภาพรวมผมมองว่าใช้ความเป็นทีมค่อนข้างสูง แต่มีข้อผิดพลาดได้ ก็คือ Legend เนี่ยมันต้องล็อกเป๊ะเป๊ะเป๊ะต้องมีสักตัวหนึ่งเพื่อย่นระยะทางจะได้ใช้ ulti คุ้มๆ อีกตัวหนึ่งถ้าเน้นโหมก็เลือกคริปโตมาระเบิดเกาะ แต่ถ้าไม่อยากโหมสุดก็เลือกตัวละครตัวอื่น นี่คือความเป็นทีมที่ผมบอก ส่วนมีข้อผิดพลาดได้ก็คือ เราใช้งานร่างผี ถ้าเรายิงไม่โดน แล้วคนในทีมก็ไม่โดนด้วย เราสามารถ reset ได้ทันที ไม่ต้องกลัวว่าจะไปตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก เพราะเราวางโทเทมไว้ในจุดที่ปลอดภัยแล้ว นี่คือครึ่งหนึ่งของ Legend ที่ต้องซื้อ ตอนหน้าผมจะมาทำอีกครึ่งหนึ่ง ยังไงสามารถติดตามรอชมได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมสำคัญมากๆ กดไลค์ กด sub เพื่อคอนเทนต์ดีๆแบบนี้จะได้ออกมาเรื่อยๆ มันคือกำลังใจที่โคตรดีเลยสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ